ใกล้สิ้นปีแล้วทางรายการพลังใจได้มีการจัดคอร์สพิเศษสำหรับแฟนๆรายการตามคำเรียกร้อง วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พบกับกิจกรรมโครงการธรรมะเปิดโลกให้พ้นกรรมครั้งที่ สาม กับท่านแม่ชีธนพรขวัญนาค ผู้เข้าร่วมจะได้รู้บุญรู้บาปพร้อมพิธีตัดกรรมและอโหสิกรรม ให้ชีวิตเปิดเจริญรุ่งเรืองไม่ติดขัด ผู้เข้าร่วมคอร์สจะได้รับแก้วสารพัดนึก และกิจกรรมจะแตกต่างจากการปฏิบัติธรรมที่ตึก โอ ซี เอ็ม สอบถามรายละเอียดโทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ศูนย์ หก หก สอง สอง วันอาทิตย์ที่ สิบแปด ธันวาคม พบกับโครงการกรรมนี้มีทางแก้ และรวยแน่ถ้าแก้ถูกทางครั้งที่หนึ่ง กับท่านอาจารย์วิเชียรอยู่เกต ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ณ อาคาร โอ ซี เอ็ม ซอยสยามสามัคคี ถนนวิภาวดีรังสิต กรุงเทพมหานคร สำหรับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้จะได้สิทธิพิเศษ รับคำปรึกษาแบบส่วนตัวกับท่านอาจารย์วิเชียรอยู่เกตอย่างใกล้ชิดในทุกๆเรื่องไม่จำกัดเวลา สนใจสอบถามรายละเอียดโทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ศูนย์ หก หก สอง สอง ใครที่ยังหาทางออกให้ชีวิตไม่ได้ ทางรายการพลังใจพร้อมที่จะหาทางออกให้กับชีวิตทุกท่าน แล้วพบกันครับ